สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ 23 นะคะ วันที่ 23 เมษายน 2565 นะคะ ก็ สาวดำนะคะ ก็จะมาทวนตัวเลขให้ท่านได้ฟังกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ แล้วก็ เมื่อวานนี้ค่ะ หลวงพ่อท่านได้โทรมานะคะ ก็สาวดำก็ยังไม่ได้ถามท่านนะคะ ว่าท่านอยู่ที่ไหน แต่ท่านบอกว่าจะโทรมาให้เลข เด็ดเลยค่ะของท่านเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ แต่ท่านเพิ่งจะได้เบอร์โทรของสาวดำนะคะ สาวดำก็เลยจะ โทรหาท่านนะคะ สาวดำบอกท่านไว้ก่อนแล้วว่า ปู่โทรมานะคะพอปู่โทรมาสาวดำบอกว่าลูกยังอยู่สวนธรรมอยู่ยังไม่ได้ตั้งกล้องเพราะกล้องมันอยู่บ้าน <laughs> นะคะ ก็ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เลยจะ โทรหาพ่อปู่ที่เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะให้ตัวเลขนะคะ สาวดำก็เลย จะโทรหาพ่อปู่ จะได้ถามท่านนะคะว่าท่านอยู่ ที่วัดไหนอะไรยังไงจะได้ถามท่านเนาะตอนนี้ นั่งอยู่กับน้องยาย่านะคะ น้องยาย่า <laughs> นอนดิ้นเลยนั่น <laughs> ค่ะท่านผู้ชม นะคะ ตอนนี้สาวดำอยู่บ้านค่ะนะคะ อยู่ที่บ้านอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวสาวดำจะโทรหา หลวงพ่อก่อนค่ะ
จ้าเจริญพรโยมจ้ะ
จ้ากราบนมัสการค่ะปู่
จ้า
จ้าอันปู่อันต้องกราบขอโทษเมื่อวานนี่นางว่าสิโทรไปหาปู่แล้วก็เลยเฮ็ดงานอันนั้นหลายอย่างจ้ะก็
อ่า จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้ะ
จ้า ค่ะ แล้วปู่ไม่ทราบว่ามีอิหยังเนาะค่ะ มีตัวเลขเด็ดๆที่ปู่
จ้ะ จ้ะก็มีแต่คือว่ามันกำลังเดินดีเลยนะตอนนี้คือ
อ๋อแสดง
จ้ะก็งวดที่แล้วก็มันก็เข้าที่หางเดียว
โอ้จ้าจ้างวดที่แล้วไม่ได้โทรมาเนาะ
ก็ไม่ได้โชว์จ้ะ
<laughs>
ก็มันก็เขาโยมที่ไม่ ทีนี้
อืม
มันมีวิธีหลายอย่างมันเลือกทางวิ่งเลขวิ่งเลขอะไรจับมาชนกันหมดแล้วก็มีเลขแต้มเลขอะไร
อ๋อ
ประกบเลขหลักสิบหลักหน่วยประกบจับคู่อะไรเงี้ยแล้วแต่ก็มาชนแต้ม
อ๋อ
มันก็เข้าว่าจะแล้วมันก็เข้าเลยเข้าตัวเดียวมันก็เข้า
อ๋อ แสดงว่ามันเข้าทั้งเลขบนเลขล่างแม่นบ่ปู่
ทางที่ เจ้าล่างล่างคือบนก็บนเลยไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ โอ้ไม่เกี่ยวกันแต่มันล่างก็ล่างบนก็คือบนเนาะ
จ้ะจ้ะ
จ้าเดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวลูกขอไอ้เอาหยิบปากกาแป๊บเดียวค่ะ
อ่าใช่ใช่
หยิบปากกาแป๊บเดียวจ้ะ ค่ะ ปูได้แล้วปูอันบอกเลยจ้ะปู
ก็ เอาบนก่อนแล้วกันเอาครับ
จ้ะ
คือ973
เลข3ตัว973นะคะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะปู
ก็ คือเอาตัวสองตัวก็เอา ตัวเน่งก็คือ73อ่ะ
ค่ะอ๋อเลขบนนี่ก็คือ973แล้วก็73ใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อค่ะ
แต่ก็คือตัวกัน74
อ๋อตัวกันนี่ก็คือ 74
แต่เน้น73แล้วกัน973ถ้าจะเอาทั้งสองตัวก็คือ973 974อะไรนี่นะ
อ๋อจ้ะนี่เลข
แต่ว่าก็เน้น74นะไอ้เน้น73ทำใช่
ค่ะ
เน้น73จ้ะ
ค่ะเน้น73
คือ973คือ ก็วาง ทั้งหลักร้อยหลักสิบหน่วยเลยแหละคือจริงๆนะประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะเลขบน
มัน อาจจะเข้าอาจจะหลุดก็ไม่แน่นะแต่ว่ามั่นใจคือเลขล่างสองตัวมั่นใจมาก
ค่ะ อ๋อแต่
ลงมาที่แล้วก็เอาหางเดียว
หางเดียวเลย
เอาจดล่างเอา
ค่ะเลขล่างเลขอะไรคะปู
08
เลขล่าง08
หางเดียว
ตัวเดียวเลยเนาะปูเนาะ
ถ้าจะเอาตัวกันไว้คือ17
ตัวกันก็คือ17เนาะปูเนาะ
ใช่ใช่
จ้า
แต่คือเน้นเลยเน้น08
เน้นเลย08เนาะปูเนาะ
เนี่ยคือเน้นไปเลย
ค่ะ
ก็ว่าประมาณนั้นนะเมื่อที่แล้วก็58ตัวเดียว
จ้า หมดแล้วก็58ตัวเดียวเนาะปูเนาะ
แต่มีแค่นี้แหละจะโยมจะเราลอง
มีแค่นี้สิค่ะ
ดู ไป FC ดูเนาะ
อ๋อค่ะแล้วอัน
ถ้ามัน
ปูอันได้ยินข่าวว่าปูกำลังอันสร้างอีหยังค่ะอันสร้าง
กำลังสั่งศาลาอยู่จ้ะ
โอ้สร้างศาลาบัดอยู่วัดหยังปู
ก็ จะบอกวัดอีกครั้งนี้
จ้ะค่ะ
แต่ก็ไม่อยากไอ้ก็รู้เรื่องวัดเรื่องวาเท่าไหร่นะ
อ๋อจ้าจ้า
มันจะเขาเรียกเอาให้มันนั้นไปก่อนเขาเรียกมัน
อ๋อ
เขามันอะไรก็ถึงค่อยคุยกันเนาะ
ค่ะ อ๋อถ้าเลขเขาก็เนาะปูเนาะ
จ้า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 ไม่อยาก
ค่ะ
ฉันก็พยายามระมัดระวังชื่อเสียงนะโยมก็ไม่อยากให้เขา
อัน อ๋อจ้ะ
แต่ก็เป็นถึงขั้นเจ้าอาวาสก็มันก็
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
ปูนั่งคันสั้นก็บอกฉายาปูบ่ได้ตัวเนาะซั่นเนาะปู
ยังไม่บอกอะไรนะโยมนะเอาไปเฉพาะแค่นั้นก่อนแล้วกัน
อ๋อหมายว่าถ้าเลขตัวเลขเข้าแล้วจะอัน
ฉันค่อยว่ากันจ้ะ
FC ก็ FC จะถวายปัจจัยแล้วก็ค่อยว่ากันค่อยขึ้นเลขบัญชีให้เนาะปูเนาะ
จ้า จ้าจ้าจ้าถ้าบอกเน้นเน้นเลย08ล่างเน้นเน้นไปจ้ะ
จ้าจ้ะ เน้นเลย08ล่าง
จ้าจ้า
โอ้เลขปูนี่มีแค่อันไอ้เลขบน973แล้วก็เน้น
จ้า จ้า
73แล้วก็ตัวรองก็คือ 74เลขล่างก็คือ08ตัวเน้นเลยตัวรองก็คือ 17ค่ะแล้วนั่งแล้วลูกสิบอกอัน
จ้าจ้าจ้า จ้า เน้นเลยจ้า อะไร
FC ว่าปูหยังล่ะวันนี้บ่มีชื่อปู ปู่อยู่ทางใดค่ะอยู่จังหวัดหยังเอาจังหวัดก็ได้
อยู่ เอาเทพารักษ์แล้วกันอำเภอเทพารักษ์
อำเภอเทวรักษ์จังหวัดหยังล่ะปู่
นครราชสีมาน่ะ
โอ้เอิ้นว่าปู่เทพารักษ์เนาะ
จ้าเอาเทพารักษ์แล้วกันจ้า
อ่ะ <laughs> จากปู่เทพารักษ์เนาะเอาปู่เทพารักษ์วัดเนี่ยก็บ่ทันได้บอกเนาะปู่เนาะ
จ้าเอายังไม่บอกเลย
อ๋อจ้าปู่
จะเอาก็ประมาณนั้นก่อนนะโยมเนาะ
จ้าจ้าปู่จ้าจ้าจ้าสาธุสาธุสาธุค่ะปู่
จ้า ขอโชคดีนะโยมนะ
ค่ะสาธุสาธุสาธุจ้า
ขอให้ FC โชคดีกันโชคดีกันเพื่อ
ค่ะ
จะมีบุญร่วมกันมา
จ้า ออกก็
จะได้ มีโอกาสมา ช่วยสร้างช่วยทำ <laughs> ถ้า
ค่ะ
อาตมามีบารมีก็อาจจะได้มาโยมจะได้มาร่วมกันช่วย
ค่ะก็
เนี่ยกระช่างกำลังทำกันอยู่เต็มเนี่ย
อ๋อก็ขอ
กำลังตั้งเสาตั้งอะไรเสา 21ต้นตอนนี้ก็
แต่ โอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะปู่อะปู่บอก
จะ ยาว
แต่
60 ศอกอะโยม
โอ้ยไม่ใช่เล็กๆนะปู่
จะใหญ่มากจ้ะ
ปู่ บอกฉายาว่าปู่เทพารักษ์แต่ว่าไม่บอกตำบลไม่บอกวัดจะแล้วจะไปถูกยังไงล่ะปู่
มาตอนนั้นเดี๋ยวค่อยๆว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
จ้า
จ้าจ้าจ้าปู่ค่ะ
ยังไง ถ้ามัน ฉันว่ามันน่าไม่น่าพลาด ถ้าสูตรทั้งหมดทั้งปวงนี่ ไม่หลุดไม่พลาดนะ08เต็มๆเลย ต้องมาเต็มล้านเปอร์เซ็นต์ละ
จ้าจ้าปู่
เพราะว่ามันเลขมันจับบังคับเลยคือว่า เลขวิ่ง2ตัวต้องมา1ตัวเลขหลักสิบมีเท่านั้นตัวมีเช่นนี่ตัวจับประกบกันแล้วนะต้องมาชนแต้มอีก
อ๋อจับ อ๋อ
จะมาชนแต้มอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ คือเป็น
มันชนได้ตัวเดียวเลยประมาณนั้นอยู่
อ๋อเป็นเลขสูตรที่ปู่คำนวณแล้วเนี่ยคัดออกมาเอาเน้นๆให้เลยเนาะปู่เนาะ
จ้ะ เน้นๆไปเลย08จ้ะ
จ้าปู่ค่ะกับสาธุสาธุสาธุค่ะปู่
จะเอาจะไปพอสาธุสาธุโชคดีโชคดีนะโยมนะ
ค่ะสาธุ จ้าสาธุจ้า
สาธุอายุวันโนสุขังพลังเจริญพรจ้ะ
สาธุจ้า ค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ปู่เทพารักษ์นะคะท่านโทรมาตั้งแต่เมื่อวานนี้พอดีสาวดำก็ ทำไอ้งานอย่างอื่นนะคะก็บอกท่านว่าเป็นวันนี้นะคะสาวดำจะโทรหาท่าน ท่านก็โทรมาแล้วนะคะคือท่านบอกว่าให้เรียกท่านปู่เทพารักษ์ จังหวัดโคราชเนี่ยแหละค่ะ คืองวดที่แล้วเนี่ยท่านก็ถูกทั้ง3ตัวบนทั้ง2ตัวล่างครับท่านผู้ชมแต่ท่านไม่ได้โทรมาหาสาวดำนะคะงวดนี้ท่านก็โทรมาให้เป็นเลขสูตรคำนวณค่ะ ท่านบวกลบคูณหารอะไรเรียบร้อยแล้วท่านให้ บนตัวเดียวล่างตัวเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวสาวดำเขียนวันที่ก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะวันที่2ค่ะ2 พฤษภานะคะ 2565ท่านผู้ชมนะคะที่วงกลมไว้เพิ่นบอกให้เน้นนะคะเน้นตัวนั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ค่ะ ถ้าเจ็บวันนี้มานี่ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเนี่ยนะคะของปู่เทพารักษ์ค่ะ แคปเอาไว้เลยนะคะ ค่ะ แคปเอาไว้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยค่ะ ภาษาดำก็จะนั่นวางให้เนาะค่ะท่านผู้ชม วางได้พี่น้องเด้อ ค่ะแคปเอาไว้เลยค่ะพี่น้องแคปไว้เลยค่ะ แคปไว้เลยเนาะกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลขแม่ยาไพลี่ก็ได้แล้วเนาะพี่น้อง ค่ะ เลขของแม่ย่าไพลีนะคะ ค่ะ แคปเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะอันนี้ก็มากล่องนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เลขอัน ค่ะ แคปเอาเลยค่ะท่านผู้ชมแคปเอาเลยนะคะนี่ของ ปู่สม ของปู่สมนึกนะคะนี่ของปู่สมอีลานี้แม่ลูกนี้แม่ นี่เลย ค่ะท่านผู้ชม นั่นของปู่เทพารักษ์เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ พี่น้อง แม่ย่าไพลีให้แล้วนะคะ แล้วก็ปู่สมนี่พวกนี้สาวดำเอาลงหมดแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ตัวเลขนะคะนี่ก็คือของปู่ที่เพิ่นให้มาใหม่ของกันเนาะของปู่เทพารักษ์ค่ะแคปเอานะคะแคปเอาค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้นะคะ เราก็ตามต่อกันนะคะตามไปอีกนะคะ ของพ่อปู่เทพารักษ์ค่ะ ให้มาเมื่อกี้นี้นะคะ แคปเอานะคะแคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยค่ะ FC ก็พากันแคปเอาเลยนะคะ แคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆแคปเอาเลยค่ะพี่น้อง แคปเอาเลยค่ะท่านผู้ชม แคปเลยนะคะ แคปเอาเลยจ้า ค่ะ แคปเอาเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านแคปเอาเลยค่ะ นะคะ เลขสาวดำไม่เหมือนช่องอื่นนะคะ วันนี้ เมื่อคืนนี้ เห็นพ่อปู่ศรีสุโธท่านจะฟันธงให้ ใกล้ๆวันหวยออกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ